เท่เหลือรายเท่เหลือชิดซ้ายเท่เหลือราย
เคี้ยวหมากฝรั่งชิคเลต
ฟิล์มสีและกระดาษสีโกดักบันทึกทุกชัยชนะ กีฬาซีเกมครั้งที่สามโกดักเป็นผู้บันทึกภาพการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
กล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว เมื่อเกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟลานิวฟลานิวช่วยบรรเทาอาการ ตัวยาในฟลานิวคลายอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟลานิวฟลานิว
ถึงจะยาก ถึงจะเหนื่อย ไทยสู้ไม่ถอยเพื่อเกียรติของไทยในซีเกมครั้งที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ที่กรุงเทพไซโก้ผู้จับเวลาซีเกมร่วมกับประชาชนชาวไทยขอเอาใจช่วยนักกีฬาไทยทุกท่านสู่ชัยชนะ ยี่สิบ ปีทองลิโพวิตันดีฉลองชัยในรายการขุมทองใต้ฝาลิโพสี่สิบสี่ล้านบาทเปิดเจอใต้ฝาแลกกันจุใจ
ทองทอง
ทอง สร้อยคอทองคำแท้เชียวนะคะ
พร้อมของรางวัลสมนาคุณมหาศาลสี่ล้านกว่ารางวัล ฝาเปล่าส่งชิงรางวัลใหญ่อีซูซุฟาสเตอร์ซันและรางวัลอื่นอีกมากมายเริ่มวันนี้หมดเขต ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทองใต้ฝาลิโพสี่สิบสี่ล้านบาท
แล้วก็ถึงวันนี้วันที่เพื่อนจะจากไป แม้จะยากเย็นแค่ไหนขอให้ได้ล่ำลา นี่แหละรสชาติของชีวิต บางครั้งเปรี้ยวอย่างมะนาวบางครั้งหวานปานน้ำผึ้ง หอมน้ำผึ้ง
ลูกอมฮอลรสน้ำผึ้งผสมมะนาวรสดีสมชื่อ
ทำไมช่างถึงเลือกใช้ปูนตราเสือ
ไว้ใจได้นะครับ มันเหนียวใช้ฉาบดี
ครับ
ใช้เทคโนโลยีดีแข็งแรง
มันผมสร้างด้วยปูนตราเสือสบายใจครับ
ปูนซีเมนต์ตราเสือของเครือซีเมนต์ไทยเชื่อถือได้มากว่า หกสิบ ปี
สีหวานจับใจ สีเดียวทั้งคู่ เอ เอ Sweet Candy รองเท้าสีหวานหวานจากงานฝีมือของ เอ เอ หวานทั้งสี หวานทั้งแบบ เอ เอ Sweet Candy Sweet Candy
ยาผงยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าช่วยบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตเจริญอาหารแก้กระสายปวดเมื่อยใช้ได้ทั้งชายหญิงและผู้ชรา ยาผงยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวสำหรับดองเหล้าเจ้าของเดียวกับยาน้ำตราเสือสิบเอ็ดตัว ยาดองเหล้าตราเสือสิบเอ็ดตัว
จะเท่ Lady Sport โฉบเฉี่ยว หรือคลาสสิกหรูไซโก้ให้คุณสวยนำ ซื้อนาฬิกาข้อมือไซโก้หนึ่งเรือนขณะนี้ รับผ้าเช็ดตัวเนื้อนุ่มฟรีหนึ่งผืน จากไซโก้ผู้จับเวลาซีเกมส์หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โกดักให้ภาพฝันพลันเป็นจริง
ฝันอยากได้บ้านค่ะ
กระดาษสีโกดักให้บ้าน
ฝันอยากได้รถครับ
ฟิล์มสีโกดักให้สีตรอง บี เอ็กซ์ ใส่กล่องเปล่าฟิล์มสีและคูปองของกระดาษสีในกล่องรับชิ้นส่วนหมดเขต ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ ขอผงเกลือแร่ซองหนึ่งน้ำด้วยนะ
ทันสมัยหน่อยสิเพื่อน เดี๋ยวนี้เขาดื่มสปอนเซอร์กันแล้ว อ้าวขวดเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย
เปรี้ยวนิดหวานหน่อย อร่อยชื่นใจ
สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่รสดีจริงๆ
Starlet สิบสอง วาล์ว ใหม่ เร้าใจในทุกมาตรด้วยยอดเครื่องยนต์ระทบเรียวสปอร์ตแสนประหยัดทั้งแบบพันซีซีและพันสามร้อยซีซี Starlet คู่ใจคนวัยแรง
ปลาหมึกเต่าทองช่วยคุณกินเล่นๆให้คุณกินเป็นกับ
ให้คุณกินเล่นๆ ให้คุณกินเป็นกับ
กินเล่นๆ
กินเป็นกับ
เคี้ยวหมับติดลม ปลาหมึกสำเร็จรูปตราเต่าทองมีโปรตีน
กล้ามเนื้อ การเคลื่อนไหว เมื่อเกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟรานิวฟรานิวช่วยบรรเทาอาการ ตัวยาในฟรานิวคลายอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟรานิวฟรานิว
ถึงจะยาก ถึงจะเหนื่อย ไทยสู้ไม่ถอยเพื่อเกียรติของไทยในซีเกมครั้งที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ที่กรุงเทพไซโก้ผู้จับเวลาซีเกมร่วมกับประชาชนชาวไทย ขอเอาใจช่วยนักกีฬาไทยทุกท่านสู่ชัยชนะ
พรุ่งนี้คือวันแข่งขัน พรุ่งนี้คือวันแข่งขัน ซีเกมส์ ซีเกมส์
ชัยชนะของนักกีฬาไทย เจเพรสขอเอาใจช่วย เจเพรสผู้ให้การสนับสนุนกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม อย่างเป็นทางการ
เมื่อคุณเบื่อ เมื่อคุณเพลิดเพลิน เมื่อคุณสนุก มันฝรั่งกรอบตราโปเต้กรอบเปรี้ยวเคี้ยวอร่อย วี อาร์ สามสิบห้า กล้องใหม่จากโกดัก ภาพจับใจ จับง่าย ไว ด้วย วี อาร์ สามสิบห้า
จะเท่ Lady Sport โฉบเฉี่ยว หรือคลาสสิกหรูไซโก้ให้คุณสวยนำ ซื้อนาฬิกาข้อมือไซโก้หนึ่งเรือนขณะนี้ รับผ้าเช็ดตัวเนื้อนุ่มฟรีหนึ่งผืนจากไซโก้ผู้จับเวลาซีเกมส์หมดเขต สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
นี่คือซีเกม นี่คือความตื่นเต้นของซีเกม ทุกคนมุ่งมั่นเพื่อชัยชนะมะลิภูมิใจที่ได้มีส่วนสนับสนุน มะลิเครื่องดื่มอาหารนมเป็นทางการกีฬาซีเกมครั้งที่ สิบสาม
สอดสีสันให้ชีวิต ใส่บอลแซบ Rock and Roll Rock and Roll Rock and Roll แบบเฉียบเฉียบๆแถมเต็มเพียบความทันสมัย ไม่ว่าทีมนี้หรือทีมไหน ใส่บอลแซบ Rock and Roll บอลแซบ Rock and Roll ใส่นุ่มเต้นมันทันสมัย
ขึ้นชื่อว่าหินย่อมแกร่งกล้า และถ้าเป็นพื้นหินขัด นอกจากจะแกร่งยังแฝงความงาม ทำความสะอาดง่าย สู้แรงกระแทกเสียดสี ปูนซีเมนต์ขาวตราช้างเผือกสร้างพื้นหินขัดให้แกร่งดังหินผา ไม่ว่าที่ไหนถ้าต้องการ ไปไฮลักซ์เฮอร์คิวลิส สองพันสี่ร้อยซีซี เครื่องยนต์อะท็อป แปดสิบสาม แรงม้า ทิ้งห่าง ทุกทาง ทุกที่ไฮลักซ์เฮอร์คิวลิสทิ้งห่างอย่างเหนือชั้น ฟิล์มสีและกระดาษสีโกดักบันทึกทุกชัยชนะ กีฬาซีเกมครั้งที่ สิบสาม โกดักเป็นผู้บันทึกภาพการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
จากวันนี้ถึงวันนั้นวันแห่งชัยชนะ ดื่มไมโลเสริมเพิ่มพลังงาน มานะอดทนฝึกฝนด้วยใจมันร่างกายพัฒนาแข็งกล้าเก่งขึ้นทุกวัน
ไมโลเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตบำรุงร่างกาย มีวิตามินโปรตีนและเกลือแร่รสช็อกโกแลตแท้ของไมโลแสนอร่อย
จากวันนี้ถึงวันนั้นวันแห่งชัยชนะดื่มไมโลเสริมเพิ่มพลังงาน
ไมโลเครื่องดื่มบำรุงนักกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สิบสาม อย่างเป็นทางการ
แล้วก็ถึงเวลาที่คุณควรจะได้ชื่นฉ่ำกับเบียร์สิงห์เย็นชื่นใจ เบียร์สิงห์เบียร์ไทย
โทนัสให้ผลในการรักษาโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อรา เช่นน้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้าอันเนื่องมาจากเชื้อรา กลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ โทนัส